แข็งแรงนะคะ ตอนนี้ค่ะทยอยเข้ามาในที่นั่งได้แล้ว
ระดับมัธยมศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ ด้านการพัฒนา และเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์ นอกจาก
นี้หวยออกใช่ไหมครับ ก็จะมีบทเพลงที่มอบให้กับทุกท่านเพื่อเป็นกำลังใจ จริงกับแบงค์จริงผมต้องรายงานลุงสุภสิทธิ์ของผมเองว่ารับตังค์หน้าเวที นะครับโอเคขอบคุณนะ
ค่ะขอบพระคุณขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจด้วยกันนะคะอาจารย์จะขึ้นไปเป็นคำ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนรถกันบ่นี่แน่ใจไหมบ่
นี้นะคะ
<laughs>
ครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณพี่น้องที่ ให้แรงใจลูกศิษย์ผมที่ ว่าภาพของนางสิเป็นความจริง มนศาสตร์กับคุณสลาเพื่อว่ามีภาระกันต่อไปเรื่อยๆในศาสตร์ต่อไปเนาะจะเอาเงินมาต่อยอดซอยกันเด้อ วันนี้เห็นว่ามียอดบัตรมีค่าบัตรขายประตูเข้ามามี300 500 1,000 และ 1,500 แต่ปรากฏว่าข้างหน้ามีแต่300นะครับ ส่วน 1,500 อยู่ข้างหลัง ผลงานการเขียนของครูคมสันรัตน นี่ เป็นสี่ละก็เรียกว่า กัดแขวย่อง เอามาครับ มาสิว่าเพื่อน มาสิว่าเพื่อนนี่คือเพื่อนของผมครับอาจารย์อดุลยาของครับ เรียนวิชาวิทยาศาสตร์เราร่วมร้องเพลงด้วยกันอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เรามีโอกาสมากขึ้นแม้จะมากจะน้อยก็ตามผมครูสลาเองในฐานะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นต้นคิดที่อยู่ตรงนั้น มีอาจารย์บัวผันนะครับคนบ้านดอนชีเป็นผู้ช่วยดูแลทราบว่าตอนนี้มีเงินไหลรวมมาอยู่ในกองทุนเกิน10 ล้านบาทแล้วนะครับผม ปรบมือให้กับทุกหัวใจด้วยครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งท่านให้เกียรติครูสลา และก็คุณครูที่โรงเรียนบ้านดอนชีซึ่งเป็นโรงเรียนสุดท้ายก่อนที่ผมจะลาออกจากราชการ ท่านก็ได้เห็นกองทุนกองทุนหนึ่งที่ผมและก็พี่น้องครูชาวบ้านดอนชีตั้งเอาไว้ และท่านก็ให้เกียรตินำเรื่องนั้นมาสานต่อ ผมไม่รู้ว่าเสียงครูสลาวันนี้จะสื่อสารได้ดีแค่ไหนแต่ทีนี้เสียงจากหัวใจนะครับ อ๋อท่านผู้อำนวยการเขตครับขอเสียงปรบมือให้ท่านผู้อำนวยการครับ นั่งรอสวยอยู่หัน นี่มีผ้าพันคอด้วยนะครับ ซึ่งโอ้โหเนาะนี่มีผ้าพันคอด้วยนะครับ ซึ่งโอ้โหเนาะซึ่งว่าที่ไหนผ่าพันข้อก็บอกว่าคือครูสลาเนาะนะแต่ว่าบางคนเนี่ยพันแล้วดูรอว่าครูสลาก็มีอย่างเช่นท่านผอ.วันนี้ครับ ขอบคุณท่านผอ.ครับ ผมท่านผอ.มีอะไรอยากจะกล่าวเพิ่มเติมครับ เจ้าบ่าวผูกฝ้ายขาววันเข้าพิธี ป้อนไข่เมื่อวันบายศรีอยู่ดีกินดีที่ขออวยชัย ปรบมือให้กับครูอดุลยาทองและครูเพนครับ วันนี้ถือว่าเป็นเซอร์ไพรส์พิเศษสำหรับแปลงร่างมาเป็นไมค์ทองคำสามครับ
ได้ครับได้
ขอบคุณท่านรองนะ
ได้ครับ
ครับผม
ผมมาตั้งแต่เที่ยงเลยครับตอนนี้ก็6 โมงแล้ว
ล่าสุดที่จะพูดวันนี้เพราะว่าทราบว่าท่านได้บริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลเด็ก ตั้งแต่
มาจาก ท่านคุณครูสลาคุณวุฒิและทีมงานทุกท่านนะครับ มาแบ่งปันความสุขให้พี่น้องเราชาวอุบลราชธานีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับผม และโอกาสนี้เป็นโอกาสสุดท้ายนะครับ เราชาวอุบลราชธานีเขต1ในโอกาสคล้ายวันเกิดท่านในวันพรุ่งนี้นะครับ เราขอ อวยพรและขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์แข็งแรงครับผม
ขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งด้วยนะคะ โอ้โหนะคะก็เป็นเซอร์ไพรส์พิเศษค่ะนะคะที่เพิ่งทราบเหมือนกันด้วยนะคะวันนี้แล้วก็จากนี้เดี๋ยวมีนะคะมอบนะคะเป็นของที่ระลึกเป็นของขวัญให้กับนะคะครูสลาค่ะแล้วก็วันนี้ขออนุญาตพอดีมีแจ้งเพิ่มเติมด้วยค่ะแล้วว่านะคะมีการฝากการสมทบทุนผ่านครูสลาเข้ามาสู่กองทุนด้วยนะคะซึ่งก็ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าอาวาสวัดป่าจันทราวาสท่านเจ้าอาวาสวัดป่ามหาธีราจารย์นะคะแล้วก็เจ้าคณะอำเภอเขื่องในนะคะฝากสมทบทุนเข้าสู่กองทุนอีก 3,000 บาทขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเป็นคนมอบใช่ไหมคะ เนี่ยคะ ค่ะขออนุญาตนะคะเชิญเลยท่านไหนจะเป็นคนมอบคะพอดีทีมงานแจ้งว่าคุณแม่จะเป็นท่านมอบเนาะนะคะค่ะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งนะคะ
Happy birthday.
ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆค่ะ Happy Birthday นะคะและนะคะจากนี้ขอซีนสุดท้ายค่ะทุกอย่างจะเกิดขึ้นลุล่วงได้ดีไม่ได้หากเราไม่ได้ร่วมใจกันวันนี้เราจะจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะคะ
หลายๆกำลัง ไปต่อไปต่อไปต่อ ถ้าเราร่วมใจ ก็คงไม่เกินมือเรา เอ๊ะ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 
อยากจะทำอะไรอย่างที่เคยคิดไว้แต่ทำไม่ได้ดังใจ คนละพันแม่ความหวังนั้นไว้ไม่นานใจคงจะลา สลายใจช่วยกันฟันฝ่าหันหน้ากันมาแล้วร่วมใจ หลายๆกำลังรวมแล้วก็ยิ่งใหญ่หากฝันจะไกลก็ไม่ท้อ
เดินได้ไหมเดินได้ไหมเดินได้ไหม เดินได้ไหมไม่ได้ไม่ได้
ไกลเกินไป หากเรานั้นคิดไว้
สุดยอดเลยว่ะ ฮะ เราบรรยากาศเฉยๆ ขอบคุณนะครับ โอ้ ผมนะดึงเราออกมาแล้วนะ
รวมใจให้น้องค่ะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต1
ครับ